พร้อมเสียสละ จิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยมีหวังสิ่งใดตอบแทน ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน น้ำใจไม่เคยขาดแคลน
ครับผมตัวแทนนะครับชุมชนบวชพราหมณ์นะครับได้นำน้ำดื่มนะครับจำนวนหนึ่งร้อยสามสิบแพ็คนะฮะ
เราจิต มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้
มาบริจาคให้กับผู้ประสบภัยนะครับที่ วัดสัมพันธวงศ์นะครับ
ด้วยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา
เนื่องจากเกิดเหตุเพลิงไหม้นะครับชุมชนตอกโพนะครับเมื่อ
เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา
คืนวันศุกร์ที่แล้วนะครับ ตอนนี้นะครับนำน้ำมาบริจาคนะครับ
เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
ขอบคุณนะครับพี่ๆจิตอาสาพระราชทานทุกท่านนะครับที่ช่วยกันขนน้ำในครั้งนี้นะครับ และขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ
ให้โลกนี้น่าอยู่สดใส ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวมเท่าที่มีเท่าที่ทำไว้ นำสายทานนำใจไหลไปทั่วแดน
นี่ท่านหัวหน้าฝ่ายนะครับท่านรองผอ.นะครับ
เสียสละ
นะฮะ
จิตอาสาเราภาคภูมิใจ
ออกไปไม่ได้ค่ะ
นี่คือโรงโรงครัวพระราชทานนะครับ โรงครัวพระราชทานนะครับ
สองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุด
โอเคครับขอจบรายงานเพียงเท่านี้นะครับ